เบิดบ่
ครับ ครับสวัสดีนะครับทักทายนะพี่น้องครับอยู่ผมปทุมราชพ่วงซิ่งพี่น้อง วันนี้อัน
เอาได้ข้างนึงอยู่
พนาเพิ่นมาอ้อนอัวอยู่แถวอันกุชุ่มนี่ครับวันนี้
นี่ได้แค่นี้แหละ
อ๋อไว้เครื่องเดียวพอ แล้วคนขับเพิ่นเสียหามาเฮ็ดเอาดอกบัด
โอ้
บอกเสียตุยซื้อ
โอ้ออกดีเลยครับนี่
ดีว่ะ
โอ้ อัน
ถ้า
โอ้ย
เนี่ยมันจะชัดเลยมันจะ
เป็นขาบเลยเป็นขาบเลย
ผมเซ็ตแบบนี้แหละครับโอเคขอบคุณครับ
โอ้ยตายตายตาย
ขอบคุณหลายๆครับ
เออ
บอกเสียเจ้าซื้อเนี่ยพี่เจ้า
ป้ายยาอีกแล้วป้ายยาอีกแล้ว
มาป้ายยาอีกแล้วครับมาหาเราป้ายยาอีกแล้วครับนี่ มาเอามา
คือเราเช็ดแค่ข้างเดียวไง
โอ้ยยับจะดับเลยนี่ยับจะดับเลย
เอาเดี๋ยวเอาตรงนี้ที่นึงครับ บางข้อไม่ต้องเอาเต็มหรอกแค่นี้พอ
โอ้มันนี่เลยครับ
เท้าหางเดียว
โอ้ยตายแล้วบัดนี้เลยสิได้ซื้อแล้วแนวนี้ <laughs> มันบ่คือกันมันเหลืองเอาขาวมันมาสิเป็นตะเบิงในบัดนี้ โอ้ยขาวออกคักเลยบัดนี้
มัน นี่ครับคือบอก
ถ้ามันมีร่องแบบ สนิมคราบน้ำอะไรมาเงี้ยออกเลย
แม่นขั้นนั้น ห้องไอ้อ้วนนะ
นี่ก็รักบ่ครับ ยามซอย
โอ้
โอ้
โอ้ยคัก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  ป้าด
คราบเชือกมันใช่ไหม
พี่ไอ้นั่นได้นี่พี่เอามาโฆษณาแล้ว ถ้าพี่ไม่เอาให้ผมนี่ไม่ได้ด้วยนี่
เอาแค่นี้พอ
มีพร้อมส่ง
นั่นน่ะคราบเหลืองๆนะพี่เนี่ยอยู่กระบะรถน่ะเห็นไหมน่ะมันเหลืองๆเนี่ยคราบสนิมเนี่ย
อันนี้ก็สิเอาอย่างเดียวเลย
นี่นะ
นั่นแหละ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 เออนั่นแหละ
นี่เลย
ว่ามันสิสอดจ้ะครับ ดังแห้งบ่
แม่ บ้านเองสอดเนี่ยมันสอดคือ สนิมเอาออกเลยใช่ไหม
ออกเลยพี่โอ้ ป้าดพี่น้องเกิดมาเขาให้พอเขาเห็นมันนี่ ป้าดมาดีแถมให้ผมลองใส่ยาขวด <laughs> ผมตั้งใจแล้วนี่ โอ้ย
เอาออกแค่นี้แหละ
ออกจริงๆออก โอ้ยตายแล้วทีนี้เอลทอแกซื้อได้คันแนวนี้
ตายถึงหมองเลย
อืม
เอาแค่หัวพอรถกระบะเราไม่ต้องหรอก
มาใช่พี่เอาหัวมันขาว
ใช่ เอาแต่หัวเนี่ย ถ้าเราขยันไม่ล้างเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บฉีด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 แล้วก็เอาน้ำเปล่าล้างตามทีหนึ่ง
เนี่ยผม ฉีด ฉีดน้ำตามเลยใช่ไหม
ใช่
เกิดเท่าไหร่
พอเท่าไหร่พี่เนี่ย
นี่ให้ ค่าช่าง
ไอ้นี่บ่ครับเมื่อนั้นอยู่สนามจังหวะนี่บ่ เอ้ยนี่บ่รถแรงโอ้ย
เอาไปยับไปไว้
รถแรกนะครับรถแรกนี่อยู่สนามจองเงาะ ตอนเทสเล่นนี่โอ้เวลาดี <laughs> ตอนเราจริงอะเป็นยังไง จะนับเลย
ตอนวิ่งแม่งโอ้โห
เขาเป็นไร อะไร
ไปไหน
ตัวแรก อะไรกัน
ไม่นะวิน
เป็นอะไรกัน
เราไม่สน
จังหวัด
เราวิ่ง
ไปเห็นแต่หน้าเจ้าแม่ในกล้องไม่ชิดคน
เอาครับ
โอ้โห
ไปต่อยใครใช่ไหม
เออทางเดียวยางสาว
เอาผมได้ยินเขาว่าเดิมพันกันเท่าไหร่
ล้าน
ล้านทำไมได้ยินว่าได้50,000ไม่ใช่เหรอ
เราก็ได้50,000ต้นไม่แข่งเนาะ
เนาะมันต้องอย่างนั้นดิมันรถมันไม่ได้วิ่ง
รอนรอน
แกเป็นไร เรื่องสีเนี่ย
ไม่จะหายไปมั้งตันหนึ่ง นะ
ไปเลยเขาไม่จับหรอกพี่
อะไรนะ
เขาไม่จับหรอก พี่วิ่งอ่ะพี่อย่าขับช้าพี่ขับร้อยเลยมันจะผ่านปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยมันจะหายไปเลยน้ำหนัก
เรื่อง
เออ
ถ้าวิ่งถ้าเราไม่คล่อมก็ไม่เป็นไรหรอกวิ่งผ่าน
ถ้าผ่านวิ่งผ่านไปเลยไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าพี่คล่อมนะ มันดูกล้องมันนั่งอยู่ดูกล้องตลอดนะอยู่นั่นนะ มันดูเลยถ้าพี่คว่ำปุ๊บมันขับรถไปดักวนรถขับรถมาดักเลยไม่งั้นมันก็บอกทางหลวงไล่เลยสเต็ปมันไหน
ทางหลวงไล่
ท่าตูมเนี่ย ใช่ถ้าไม่รถมันถ้ารถมันอยู่มันก็ไล่เองมันแต่ว่าถ้ารถมันไม่อยู่ก็ให้ทางหลวงไล่ให้ วันนั้นมันไล่รถไอ้ รถเหล็กอยู่สุรินทร์น่ะรถไอ้หกล้อน่ะมันน้ำหนักเกินมันผ่านแล้วมันกลับหมุนมาถึงไฟแดงมาถึงไฟแดงเนี่ยตรงที่ผมบอกพี่ว่าเลี้ยวนั่นน่ะกลับวนไปช่างใหม่ ไล่เลย
20 ตัน
โอ้ใส่เลิก
มันจะเรื่องที่เขาเรื่องเลย
ครับเขาเลิกครับ
ครับพี่น้อง
นี่ ไอ้คราบในถังนั้นน่ะที่มันกินลงมาน่ะฉี่ออกเลยนั่นน่ะ กินนี่ไหมน่ะ ไม่ล่ะ ที่ต้องไปดูเลยอ่ะ
โอ้ ช่างส่วนการช่างวุฒิชีพ อาระโอ้ต้นเทอร์โบช่างเจหนึ่ง โอ้ยพันเพื่อนหมวยประดับ ยนต์ สายลั่นกำปั้นทุบดินโอ้ยบาวยุ่งก็มีพี่น้องโอ้เอฟซีบาวยุ่งครับ ยัง โอ้เอพีดีก็มีตัวนี้โอ้ลูกอรุณนี่โอ้ทุบ แล้วคนดังพี่น้อง มันปล่อยน้ำยางทิมครับ ขี่ได้บร ตัวแรงตัวแรงตัวแรงสนามจังหวะครับผม เฮ้ยควันนี่มันเป็นซุ้มไทยพี่น้องเราเล่งแต่ละเทียนี่ คิงไม่มี มีแต่รวยว่าซั่น ภาษาไทย โอ้ย ไปขอสติกเกอร์กับสติกเกอร์เบิดพี่น้อง โอ้ย จะนับหลายยังวะ อย่างยับเลยนี่ เฮ้ย รถงาม โอ้ รถเลือดลาด จอดอยู่ข้างเพิ่นบ่ได้ดอก รัศมีมันแฮงนะ ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ